งานรวมตัวเกย์ในไต้หวันนะครับหรือว่า 大縱酒นะครับจัดทุกๆเสาร์ที่ สอง ของเดือนนะครับ ครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าจะต้องกลับประเทศไทยแล้วคงคิดถึงเพื่อนๆที่น่ารักที่นี่แน่ ๆ เลยอ่ะ งานนี้นะครับบอกเลยว่าเกย์ทั้งหลายทั้งมวลจะมารวมตัวกัน แล้วก็ดื่มเหล้าแล้วก็เต้น K-pop J-pop แล้วก็เพลงดังไต้หวันไม่ว่าจะเป็นไช่อีหลินหวังซินหลิน จางฮุ่ยเหมยแล้วก็อู่เย่เทียนนะครับทุกคนเต้นกันอย่างบ้าคลั่งมาก บอกเลยนะว่าคนไต้หวันนะเต้นแล้วก็สนุกมากๆเลย เหมือนได้หาเพื่อนใหม่ไปในตัวเลยนะพวกเขาเต้นกันไม่หยุดเลย การมางาน 大縱酒นะคะทำให้อาร์มได้เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะแยะเลยทุกและในทุกๆวันทำให้อาร์มมีความสุขมาก พวกเขามักจะพาอาร์มไปกินเหล้าร้องเพลง แล้วก็เต้นเคป๊อปตามผับบาร์ต่างๆ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นชีวิตที่คุ้มค่ามากแก่การมาเรียนภาษาที่ไต้หวันมาก พวกเขา friendly กับฉันมากอีกอย่าง พวกเขาก็น่ารักกับอาร์มมากๆเลย อาร์มรู้สึกมีความสุขกับพวกเธอมากๆนะ ถ้าอาร์มมีโอกาสก็จะกลับมาเที่ยวไต้หวันนะ我最爱你们นะ如果我有几次我就来台湾一次啊好好照顾拜拜。